สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Terraria นะครับกลับมากันอีกแล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันใหม่ อีกแล้วนะฮะเวอร์ชันใหม่ไม่รู้จะอัปเดตอะไรนักหนานะครับอัปเดตแข่งกับ Minecraft หรือไงนะครับก็ เป็นเวอร์ชัน 1.2.11580 นะครับผม ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเห็นหลายๆคนถามเข้ามาเหลือเกินว่าผมโหลด Terraria จากไหน นะครับเป็นคำถามที่ตอบไปไม่รู้กี่ร้อยล้านรอบแล้วนะฮะ ก็นะครับผมก็โหลดใน Play Store นะครับมันเป็นเกมซื้อไงนะครับก็โหลดได้ผ่าน Play Store นะฮะก็จะมี2อันนะครับก็นี่ฮะอันนี้จะเป็นอันที่ผมซื้อไว้นะก็คืออันที่ติดตั้งแล้วแล้วก็นี่มันจะเป็นอันฟรีนะครับซึ่ง อันฟรีเนี่ยมันจะเซฟไม่ได้นะครับส่วนอันที่ซื้อเนี่ยมันจะเซฟได้นะครับเนี่ยแหละฮะก็ซื้อในราคา100กว่าบาทนะครับตอนนี้ก็น่าจะขึ้นประมาณ200แล้วนะฮะก็ นั่นแหละครับถ้าเราซื้อจาก Play Store เนี่ยมันจะอัปเดตได้นะครับแต่ถ้าเราแบบไปโหลด ของเถื่อนอะไรเงี้ยนะครับมันก็เล่นได้ครับแต่ว่ามันอัปเดตแบบ ไม่ทันใจเรานะฮะก็แนะนำว่า ซื้อแท้ดีกว่านะครับมันจะ แบบรู้สึกดีกว่านะฮะตอนนี้ก็อัปเดตเมื่อไหร่มันก็อัปเดตให้อัตโนมัตินะฮะ <laughs> ตื่นเช้ามาเอาอัปเดตแล้วนะครับผมก็นะฮะแนะนำว่าซื้อของแท้ดีกว่านะครับถ้าใครยังไม่มีตังก็ เล่นของเถื่อนกันไปก่อนก็ได้นะครับผม ก็รอจนกว่าจะมีตังค์อะไรฮะโอเคนะครับเราก็จะปิด Play Store นะครับเพราะมันเปลืองแรมนะแล้วก็ปิดเน็ตด้วยนะครับโอเค นะครับวันนี้เราจะมาเล่น Terraria กันอีกเช่นเคยนะครับ Never Life นะครับ โอเคไม่ได้เจอกันนานนะฮะเราก็ไม่ค่อยจะมีเวลาว่างเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็เพิ่งจะเลิกงานนะฮะเป็นเวลา 4:51 น.นะฮะ 22:51 น.นะครับถ้าเป็นภาษาใต้เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็น ตี 10นะครับตี 10ก็คือ 4 ทุ่มนะฮะถ้าตี 11ก็คือ 5 ทุ่ม นะฮะคนใต้ก็จะเรียกเวลาแปลกๆนะฮะมาใหม่ๆผมก็งงนะฮะตี 10ตี 11อะไรวะนะฮะรู้จักแต่ตี 5นะครับก็ คนใต้เนี่ยเขาจะนับเวลาเป็นตีนะฮะแบบตี 1ถึงตี 12นะฮะแล้วก็เริ่มตี 1ใหม่นะครับตี 1ก็คือตี 1นะฮะ มันจะมีตี 1หัวเช้าก็คือตี 1ตอนแบบมืดๆนะครับแล้วก็จะมีตี 1ก็คือเป็นตอนบ่ายโมงนะฮะก็ประมาณนั้นแหละคือการนับเวลาภาคใต้ ก็งงๆดีนะฮะมาใหม่ๆแล้วก็งง นะครับตี 1ตี 2ตี 3ตี 4เลิกเรียนตี 4นะฮะ เลิกเรียนตี 4ก็คือ 4 โมงเย็นนะหรือ 11 นาฬิกานั่นเองเอ้ย16 นาฬิกาไม่ใช่11นะครับโอเคเราคุยเรื่องเวลากันเสร็จแล้วนะครับกลับมากันต่อกับ Terraria <laughs> นะครับใน part ที่แล้วเนี่ยเราก็ไปสร้าง อะไรนะ สวนสัตว์นะครับสวนสัตว์เปิดเขาดินนะฮะเปิดเขาดินนะครับ ไม่ใช่ดิสวนสัตว์เปิดใต้ดินนะฮะก็นี่แหละครับมีสัตว์ที่เราเลี้ยงไปใน part ที่แล้วนะฮะมีกระต่ายมีกบมีตั๊กแตนนะฮะมีหนอนมีนกเป็ดนะมีกระรอกมีผีเสื้อ2ตัวสีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะครับก็เหลืออีก น่าจะหลายตัวนะเพราะมันมีแบบแมลงเยอะนะฮะมีสัตว์เยอะมากนะครับผมโอเค ก็ สำหรับที่ผมถามไปใน part ที่แล้วนะว่าไอ้เครื่องเนี่ยมันคืออะไรนะฮะเขาบอกว่ามันเป็นเครื่องที่ใช้ในการสุ่มแร่นะฮะก็มันจะสุ่มแร่ให้เราอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งก็ไม่ได้ใช้ครับผมเราไปหาแร่กันดีกว่านะฮะ โอเคยา Night Vision นะครับผม Night Vision ก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ นะฮะมีคนบอกให้ไปตกปลานะครับเผื่อจะได้แบบที่ขุดฉลามนะฮะก็ ค่อยไปแล้วกันครับตอนนี้ยังไม่ว่างนะฮะชีวิตเรามีอะไรให้ทำเยอะแยะนะฮะตอนนี้ไม่ว่างไปตกปลาเล่นนะครับผม เตรียมยาอะไรอีกวะอันนี้เป็นยา Show Location of Ore นะฮะเป็นยาขุดแร่นั่นเองเนี่ยผมว่าน่าจะดีนะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไป ขุดแร่กันละกันนะฮะก็เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ค่อยมีทรัพยากรอะไรเท่าไหร่นะฮะชุดเกราะก็ยังกากๆอยู่อาวุธก็กากๆนะฮะผมว่า ไปแบบ ลงเหมืองแบบจริงจังเกมมิ่งกันดีกว่านะฮะ โอเคนะครับซึ่งผมว่าเดี๋ยวนะผมว่าไปขุดแถวบ้านดีกว่านะ ขุดแถวบ้านมันจะสบายใจกว่านะครับ ก็เราจะทำแบบในซีซั่นที่แล้วนะฮะก็คือผมจะ ขุดดิ่งนะฮะ สายดิ่งอีกแล้วนะฮะมีไม้ปะเนี่ย ไม้มีเนี่ยโอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเราขุดไป ตรงนี้นะเอ้ยสวัสดีสวัสดี Demon Eye สวัสดีตาปีศาจนะฮะ โอเคเราจะขุดดิ่งลงไปเลยนะครับตรงๆนะฮะไม่อ้อมค้อมครับผม นะฮะซอมบี้มา อะไรกันนะกันหนา นะฮะ ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะครับก็จะอยู่ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะฮะ ก็จะขุดลงไปแบบนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ที่โรงเรียนนะฮะสอบเคมี โอ้ยากมากนะฮะอันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับเผื่อใครที่ กำลังอยู่ม.3 นะครับแล้วคิดว่าอยากจะเรียนต่อสายวิทย์คณิตนะฮะเคมียากมากนะครับผม จริงๆเลยนะฮะสุดๆไปเลยครับผมถ้าให้เลือกเคมีกับฟิสิกส์หรือชีวะเนี่ย ผมเลือกชีวะกับฟิสิกส์ดีกว่านะฮะเคมีมันยากจริงๆนะครับผมอะไรกันนะกันหนาพี่อะไรกันนะกันหนา Demon Eye มานี่ มา มันไม่มามันป๊อตครับผม โอเคครับช่างมันนะเราก็เอานึกว่าจะไปแล้วโอเคครับ ก็ว่าจะอยู่ใครอยู่มันนั่นแหละแต่มันนะฮะ โอเคครับเอาดินมาอุดไว้หน่อยนะครับ เพื่อความเป็นธรรมชาตินะฮะ <laughs> ธรรมชาติมากเลยฮะ อุดอ๋อซอมบี้ซอมบี้ in your head นะฮะ เราลืม เดี๋ยวค่อยทำบันไดก็ได้นะฮะ นี่แหละครับก็จะเป็นเหมืองในสไตล์เรานะฮะใครทำแบบไหนก็เรื่องคุณนะฮะผมทำแบบนี้นะครับ <laughs> นะฮะแบบใครแบบมันฮะจังหวะนี้นะครับ มีซอมบี้หนึ่งตัวนะฮะทางด้านซ้ายมือกำลังต้องการปะทะนะฮะ แต่เราก็ไม่สนองครับผมตรงนี้มี lead นะครับ lead อะไรทุกอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับเป็นสแตนเลสนั่นเองนะจ๊ะ นะครับ เรียนเคมีเนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องสารต่างๆนะฮะพวกธาตุสารประกอบนะครับซึ่งก็ต้องท่องพวกตารางธาตุนะฮะก็ถามว่าท่องไหมก็ท่องครับแต่ก็จำไม่ได้ฮะ <laughs> มันมีกี่ธาตุวะร้อยกว่าธาตุนะครับผม ก็จำไปดิฮะ นะครับจำได้ว่าไฮโดรเจนนี่ ลำดับที่1นะฮะไฮโดรเจนจากนั้นก็ฮีเลียมนะครับผมจากนั้นก็ลืมจำไม่ได้แล้วนะฮะ โอเคนะครับ ก็เริ่มจะเจอหนทางเหมืองแล้วนะฮะแถวนี้เนี่ยเห็นสลามแดงนะครับผมสลามแดงแล้วก็มีซอมบี้อยู่ทางด้านขวามือนะกำลัง ดำน้ำนะฮะดำผุดดำว่ายตอดไปตอดมา เนี่ยจังหวะนี้เราก็ขุดกันต่อไปเราลืมทำที่ขุดใหม่ เยี่ยมมากครับผมที่ขุดเราก็ <laughs> ขุดช้าซะเหลือเกินนะฮะถึงพรุ่งนี้มันจะถึงแกนโลกไหมเนี่ย นะฮะแกนโลกกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วฮะ ถึงไหนแล้วโอ้โหลึกมากครับผม สุดยอดไปเลยนะฮะ <laughs> มาเป็นชั่วโมงแล้วจังหวะนี้ โอเคขุดต่อไปครับ โอ้เจอสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า silver นะฮะเงินนั่นเอง โอเคนะฮะ เงิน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  silver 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 ชึบชึบ เรียนเคมีก็จะเรียนเรื่องพวกแร่พวกอะไรเงี้ยฮะพวก silver พวก copper ก็คือจะเป็นทองแดงนะฮะ จำไม่ได้ว่า copper นี่มันอะไรวะ จำไม่ได้นะ copper 2 อะไรเนี่ยนะครับผมเรียนเคมีก็ไม่ค่อยจะเข้าใจอะไรเท่าไหร่นะฮะ <laughs> จะไปแบบ ใส่ใจพวกชีวะอะไรมากกว่านะเพราะ เราเข้าใจไงแล้วเคมีมันยากอะครับมันไม่เข้าใจแล้วแบบ เราก็พยายามแล้วแต่มันยากนะครับ ก็นั่นแหละมันก็เลยนะยากนะครับสายวิทย์คณิตเนี่ยเรียนคณิตเป็นหลักนะฮะวิทย์ก็จะมีฟิสิกส์เคมีชีวะเป็นหลักเลยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับที่แบบเน้นๆเลยนะฮะ ก็ นะฮะนั่นแหละฟิสิกส์ก็เรียนคำนวณนะฮะชีวะก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องแบบ ชีวะเขาเรียกว่าอะไรอะชีวภาพต่างๆนะฮะเรื่องกลไกร่างกายนะสิ่งมีชีวิตชีวะก็เรียนกับสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับ ส่วนเคมีก็เรียนเรื่องกับสสารเกี่ยวกับสารรอบตัวนะฮะ ก็ คือชีวะเนี่ยจะส่วนมากจะใช้การจำนะฮะส่วนฟิสิกส์ก็จำแล้วก็คำนวณนะฮะส่วนเคมีเนี่ย คือแบบ จำคำนวณแล้วก็แบบต้องเข้าใจด้วยนะคือมัน ยังไงอะ รู้จักเลขอะโวกาโดป่ะ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 24 อะไรเงี้ย นะฮะมันต้องแบบมันจำเยอะยิ่งกว่าฟิสิกส์อีกอะครับ เคมีเนี่ย ถามว่าเข้าใจอะไรมากกว่าผมเข้าใจฟิสิกส์แล้วก็ชีวะมากกว่าเคมีอีกนะฮะ บางคนก็เข้าใจเคมีนะฮะอันนี้ ก็เก่งนะครับผม ก็แล้วแต่คนชอบวิชาไหนนะเพราะว่า คนที่เรียนสายวิทย์คณิตเนี่ยมันก็ มีต่างกันนะฮะบางคนชอบคณิตอย่างเดียวฮะแต่ว่าวิทย์ก็ไม่ได้เลยนะแต่มาเรียนสายวิทย์คณิตนะฮะบางคนก็ชอบ บางคนก็ชอบฟิสิกส์นะครับอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็แล้วแต่ครับผมแล้วแต่สายเลยนะฮะ เอ้า พอเราจะสู้มันไม่มานะ โอเคนะครับ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนสายวิทย์คณิตนะฮะ ก็เผื่อน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับที่จะเรียนม.4 นะครับผมถามว่าแนะนำไหมก็แนะนำครับเพราะว่าการเรียนสายวิทย์คณิตเนี่ยมัน สามารถเอาไปต่อได้ในทุก วิชาที่ อยากจะต่อเลยนะครับอยากจะต่อมหาวิทยาลัยดีๆอะไรเงี้ยนะครับสายวิทย์คณิตเนี่ยมันจะไปได้หมดเลยนะครับ แต่มันก็ยากครับนั่นแหละ <laughs> นะก็ถ้าใครชอบแบบพวก ช่างกลช่างยนต์ช่างอะไรก็ว่ากันไปนะก็ไปเรียนทางด้านช่างพวกนั้นก็ได้นะหรือจะเรียนพวก ศิลป์คำนวณนะฮะเรียนพวก อังกฤษคณิตอังกฤษญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกสายภาษานะครับ ก็ว่ากันไปนะมันก็จะแตกต่างกันไปนะฮะ ก็แล้วแต่นะครับมันก็จะมีหลายสายให้เราเลือกนะแล้วถ้าเรา ถนัดอะไรนะฮะชอบอะไรก็เลือกอันนั้นนะครับผมตามนั้นเลยนะจ๊ะ โอเคครับ เราปีนขึ้นมาเพื่อ มาขุดตรงนี้นะเพราะเราขุดพลาดไปนะฮะ โอเคฮะตอนนี้ก็ผมจะขุดตรงๆอย่างเดียวนะไม่ได้ อะไรมากมายนะฮะ คือขุดตรงแหละเราจะไม่อ้อมค้อมนะเราเป็นคนตรงไปตรงมานะครับผมเห็นป่ะ นี่นะฮะตรงดิ่งสู่นรกเลยนะครับผมบอกเลยว่า <laughs> ถึงนรกแน่นอนนะฮะ มีสลามสีเหลืองตัวบักเอฟนะครับผมตัวใหญ่มาก นะครับ แล้วก็จะขุดต่อไปฮะ แล้วก็จะคุยกันต่อไปนะฮะคุยเรื่องเรียนเรื่องอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะเราเป็นคนมีสาระนะฮะ สาระเลวนะฮะ โอเคคุยเรื่องอะไรกันดีตอนนี้ก็ม.6 สอบโอเน็ตเสร็จแล้วนะฮะก็ หลายๆคนม.6 พี่ๆม.6 นะครับบางคนก็ได้มหาลัยไปแล้วนะฮะบางคนก็ยังไม่ได้มหาลัยนะฮะอันนี้ก็ แล้วแต่นะครับเพราะว่ามหาลัยเนี่ยมันเสรีนะฮะ มันก็เสรีมันมีให้เลือกเยอะนะฮะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนบางคนก็ยังไม่รู้เลยครับอยู่ม.6 แล้วอยากเป็นอะไรนะฮะก็ไม่รู้จะเรียนต่ออะไรดีนะครับขนาดม.6 เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะ คิดตั้งแต่ตอนนี้นะฮะว่าเราอยากจะทำอะไรนะครับ ผมว่ามันมืดไปนะบางทีผมก็รู้สึกว่า เราควรจะกิน night vision <laughs> น่าจะกินตั้งนานนะขออภัยด้วยนะครับที่ทำให้คุณผู้ชมมืดมาตั้งนานนะครับผม แล้วก็มืดด้วยกันนะฮะอย่าไป อะไรมาก นะครับบางคนก็นะฮะยังไม่คิดเลยว่าอนาคตอยากเป็นอะไรนะฮะ นะครับ ก็นั่นแหละคิดไว้แต่เนิ่นๆครับจะดีนะฮะคิดไว้คิดเร็วก็รู้เร็วแล้วก็จะได้ ทำให้เร็วนะฮะไม่ต้องไปรอโอกาสไม่ต้องไปรออะไรมากมายนะฮะถ้าเรามีเป้าหมายมีจุดมุ่งหมายอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไปให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้เลยนะครับไม่ต้องไปรอว่าเราจะหามันเจอเมื่อไหร่นะครับ แต่บางคนมันก็ไม่เจอจริงๆนะครับว่าอยากเป็นอะไรนะส่วนผม ก็มีในใจแล้วนะฮะว่าโตขึ้นเนี่ยอยากทำอะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะ cast เกมแบบนี้ต่อไปนะฮะอนาคตเนี่ยผมก็คิดว่าผมจะ cast เกมแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบอาชีพหลักของเรานะแค่ เราเป็นทำเป็นงานอดิเรกเนี่ยสนุกสนานเพลิดเพลินบันเทิงใจนะครับก็แค่นั้นเลยครับเราไม่ได้ คิดว่าจะยึดมาเป็นอาชีพหลักขนาดนั้นนะฮะนะครับเราไม่ใช่PewDiePie ที่แบบวันๆก็ cast เกมก็พอแล้วนะฮะแล้วก็ คงจะต้องไปทำอย่างอื่นที่มัน น่าจะมั่นคงกว่านี้นะฮะเพราะว่าอาชีพนี้เนี่ย การ cast เกมหรือการทำคลิปอย่าง ทุยนะฮะ YouTube เนี่ยมันไม่ได้ยั่งยืนอะไรขนาดนั้นนะครับ มีขึ้นก็ย่อมมีลงนะฮะก็ประมาณนั้นแหละนะครับอ่ะสาระนั่นเนี่ย วันนี้เราก็มาคุยกันไปเรื่อยๆนะฮะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากครับผมก็จะขุดดิ่งไปเรื่อยๆแหละเจออะไรผมก็เจออะไรข้างทางก็จะแวะขุดนิดหน่อยนะฮะ รู้สึกว่าแถวนี้มันจะมีแต่แร่ lead นะครับผมน่าจะเป็นแบบทำเลเนี่ยมันน่าจะไม่ค่อยมีแร่อื่นนะครับ เพราะว่าแต่ละ biome เนี่ยมันก็จะมีแร่ต่างกันนะฮะอย่างเช่นถ้าเป็น jungle เนี่ย ทองจะเยอะนะฮะแต่ถ้าเป็น biome ธรรมดาอย่างเงี้ยก็จะมีพวกแร่กากๆแร่ lead แร่ tin นะฮะ ก็ถ้าเรื่องไปอีกเนี่ยก็จะ อาจจะเจอ iron นะหรือ silver หรืออาจจะเจอทองบ้างเล็กน้อยนะแต่ว่า jungle เนี่ยจะเยอะสุดแล้วนะสำหรับทองนะฮะ ทางด้านขวามือนี้ก็น่าจะเป็น silver นะฮะเราก็จะ ตรงดิ่งไปเลยครับผม silver นะครับ เงินนี่แพงมากนะฮะแพงเงินนี่เป็นโลหะที่นำไฟฟ้าได้ดีที่สุดนะครับดียิ่งกว่าทองแดงเนี่ยทองแดงก็คือ copper นะครับผม silver ก็คือเงินนะฮะก็สอนภาษาอังกฤษไปด้วยนะฮะ สำหรับเงินเนี่ยมันจะนำไฟฟ้าได้ดีกว่าทองแดงอีกนะครับแต่ว่าเงินเนี่ยมันราคาแพงนะฮะก็เลยไม่ค่อยนิยมเอามาทำเป็นสายไฟนะครับสายไฟที่เราเห็นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสายไฟที่เป็นทองแดงนะฮะเพราะว่ามันราคาถูกนะครับแล้วก็ ประสิทธิภาพมันก็สู้เงินไม่ได้อยู่แล้วนะว่าเงินมันเป็นโลหะที่นำไฟฟ้าได้ดีที่สุดนะครับโอ้โหครับผมอุ้ยโอ้โหเจ็บจุงเบย นะฮะ ยาฮิวมีไหมเนี่ย <laughs> ไม่มีสักขวด โอ้ my goodness ตกไปจะตายไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเจอทองแล้วนะฮะบอกแล้วมันต้องมีนะฮะแล้วก็มีกล่องทองตรงนั้น1อันนะครับโอเคครับเราจะเป็นนักขุดทองครับตอนนี้ นะฮะขุดทองฮะ โอเคเดี๋ยวจะไปทำเป็นที่ขุดทองด้วยนะครับ เราจะเก็บ statues นะครับผมเอาไปทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะ ผมจะเป็นคนที่ชอบสะสมอะไรต่างๆนะสะสมรูปปั้นอะไรเงี้ยแล้วก็จะไปทำเป็นแบบ เป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะก็นี่แหละเป็นแนวเกมที่ผมชอบนะคืออยากทำอะไรก็ทำอ่ะไม่ต้องไปซีเรียสตามใครตามเนื้อลงเนื้อเรื่องนะฮะ นะครับเราก็อยากทำอะไรเราก็ทำนะก็เลยทำให้ผมชอบเกมแนวนี้นะครับพวก Minecraft Terraria อะไรเงี้ยนะครับเพราะมันเป็นเกมที่อิสระเสรีนะฮะไม่ต้องมีใครมาจำกัดอะไรเรานะครับผม อยากทำอะไรเราก็ทำนะฮะไม่ต้องไปแคร์สิ่งใด นะครับในกล่องมีอะไรจงออกมาอันนี้อีกแล้วนะฮะแล้วก็เงินเหล็กนะครับแล้วก็ยาฮิวแล้วก็ยา ชายนะฮะยาส่องแสงเนี่ยเปล่งประกายเรืองรองส่องสว่างนะฮะ แล้วก็ลายคริสตัลนะครับ ถามว่าเก็บไปทำไมนะฮะตอนนี้มันก็เต็มช่องแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะอยากเก็บไว้แค่นั้นแหละ นะครับอ่ะเราได้ยาชายมานะเมื่อกี้ ตอนนี้ของเต็มแล้วว่ะ ก็ทิ้งไปบ้างนะฮะเรา ไม่จำเป็นต้องเก็บอะไรไว้เยอะนะครับอะไรที่ไม่จำเป็นแล้วก็ทิ้งไปนะครับ อันไหนไม่จำเป็นฮะทิ้งไปเลยครับใครรู้ตัวไม่จำเป็นก็ออกไปฮะ ใครรู้ตัวว่าไม่มีประโยชน์ก็ออกไปนะครับ โอเคฮะยาเมื่อกี้นี่ครับเป็นยา ฉายแสงนะฮะอยู่ได้5นาทีเลยทีเดียวนะครับผม พอเราใช้นะฮะปุ๊บ ก็ตัวเราจะส่องแสงสว่างนะไปไหนก็จะ มีแสงนะฮะ เจอทับทิมด้วยครับ รูบี้นะฮะใช่ป่ะ นะครับได้นี่มาด้วยครับ มีคนถามมาใน part ที่แล้วนะว่าไอ้เนี่ย ไอ้กามเทพนี่หายังไงนะฮะเนี่ยครับขุดตามพวกอัญมณีต่างๆนะครับมันจะได้ฮะก็เนี่ยแหละครับคือหาง่ายมากนะแค่ไปหาพวกอัญมณีก็ได้แล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกเราจะออกนอกเส้นทางแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> รู้สึกจะออกนอกเส้นทางการจราจรแล้วครับตอนนี้เห็นไหม เอาว่าไม่เป็นไรครับตอนนี้เราขุดแค่นี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเราไปขุดต่อนะครับตอนนี้เราว่าผมว่าคิดว่า น่าจะไปสำรวจก่อนดีกว่านะเพราะว่าแถวนี้เนี่ย น่าสำรวจดีนะแล้วก็ไม่อันตรายนะครับเพราะว่าไบโอมมันเป็นไบโอมธรรมดานะครับมันไม่มีมอนโหดนะฮะไบโอมนี้ นะครับ เป็นเหมืองแบบ standard มากนะฮะเหมืองพื้นฐานในการลงเลยนะครับไม่ใช่แบบ jungle อะไรเงี้ย jungle นี่มอนเยอะมากนะไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับเราเจออัญมณีอีกแล้วนะฮะ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผมคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเห็น เรื่องแสงแล้วนะครับ โอเคอันนี้จะเป็น น่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น adamantite ใช่ป่ะ adamantite Amentite นะฮะ adamantite นะมันเป็นแร่สีแดงนะครับเป็นแร่โหดเลยทีเดียวนะครับจำผิดครับ แล้วก็มีแร่สีเหลืองด้วยนะ แร่สีเหลืองจำไม่ได้ชื่ออะไร นะครับ นะฮะอันนี้จะเป็นพวกเขาเรียกว่าเป็นรัตนชาติเขาเรียกว่าเป็นรัตนชาติก็คือเป็นเครื่องประดับนะครับ ที่เนี่ยเป็นพวก อัญมณีนะฮะประมาณนั้นแหละ รัตนชาติก็จะมีเป็นพวกเพชรพวกพลอยนะฮะไข่มุกนะฮะเป็นพวกซากฟอสซิลนะครับเขาเรียกว่า มันเป็นซากฟอสซิลนะสำหรับพวกรัตนชาติเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ ยุคดึกดำบรรพ์นะครับถ้าใครเรียนเรื่อง ธรณีประวัติเนี่ยจะรู้นะครับธรณีประวัตินี้ก็เรียนตอนม.4 เทอม1นะครับส่วนเทอม2นี่เรียนเรื่องดาราศาสตร์นะครับก็โอ้โหดาราศาสตร์เนี่ยนี่ก็ยากเหมือนกันนะได้อีกแล้วครับ Broken Heart นะครับอกหักนี่หัวใจหักนะครับหัวใจแตก อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เจอทองนะครับ อันนี้มันอะไรนะโทพัสนะครับโทพัสนะครับประมาณนั้นนะ โอเคเราจะไปขุดทองกัน นะเจอทองไม่ได้ต้องขุด นะจ๊ะ ทอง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  go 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 เนี่ยมีตัวอะไรไม่รู้นะฮะโดดย่องย่องอยู่ข้างล่างเมื่อกี้เนี่ย โอเคฮะ หมดยังหมดแล้วก็จะไปนะครับ นะฮะมีตัวอะไรรอเราอยู่เฮ้ย cave bat นะฮะ ค้างคาวถ้ำเนี่ย cave แปลว่าถ้ำค้างคาวก็ bat นะครับรวมกันก็เป็นค้างคาวถ้ำนะฮะเกมนี้เนี่ยศัพท์เยอะมากนะถ้าจะเรียนภาษาอังกฤษด้วยเกมนี้เนี่ยผมว่าเหมาะเลยนะเพราะว่าคำศัพท์มันเยอะมากนะครับ ค่อนข้างชอบเลยนะเวลาที่เล่นเกมแล้วมีคำศัพท์เยอะๆเนี่ยเพราะผมเป็นคนที่ ชอบภาษาอังกฤษนะครับ นะเวลาเรียนอังกฤษนี่โออย่างเมพนะฮะ ก็สอบนี่ได้เต็มหลายรอบนะภาษาอังกฤษเนี่ย นะอาจจะเป็นเพราะเราเล่นเกมเยอะก็ได้นะเวลาสอบภาษาอังกฤษนะฮะ ได้เยอะมากนะแล้วก็ ภาษาไทยนะครับได้เยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นวิทย์คณิตเนี่ยได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะก็จะธรรมดาธรรมดานะฮะอย่างภาษาไทยเนี่ยผมก็ได้เต็มตั้งหลายทีนะฮะอังกฤษก็ได้เต็มหลายทีนะครับ อาจจะเป็นเพราะมันง่ายก็ได้นะครับนะ skeleton มาเน่ come on man come on man นะครับตรงนี้มีเงินอยู่จำนวนมากนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะไม่รอช้าที่จะขุดมันนะฮะตอนนี้ของก็เต็มเช่นเคยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย Broken Heart เป็นสิ่งที่ถูกเลือกนะฮะจงออกไปเพราะมันมีเยอะแล้ว โอเคเราจะขุด silver นะครับผม silver ก็เอาไปทำเป็น ทำอะไรดีวะ เอาไปขายนะครับผม แร่ในแบบโหมดธรรมดาเนี่ยมันไม่ค่อยหวือหวาฟู่ฟ้านะฮะมันแบบธรรมดาธรรมดานะฮะ ก็ คงจะเป็นพวกแร่ hard mode นะฮะมันจะ แบบดีอะนะฮะส่วนแร่ทำในโลกปกติเนี่ยมันก็ธรรมดาธรรมดานะฮะพอเราปลดล็อก hard mode ได้เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นเลยนะครับผมก็จะมองข้ามไปเลยนะฮะเมินเลยบอกเลยนะครับ จะไม่สนใจมันอีกต่อไปนะถ้าเกิดว่าเราปลดล็อก hard mode ได้นะ ก็คงอีกนานพอสมควรนะฮะก็ ต้องอัปเกรดตัวเองนะอัปเกรดอาวุธนะฮะยุทโธปกรณ์นะครับจะตายแล้วโอเคนะฮะ ก็เราจะไปแล้วล่ะ โอเคน่าจะพอแล้วมั้งนะฮะข้างบนนั้นมีอะไรวะ สีฟ้าๆนะฮะน่าเอานะครับผมก็ต้องเอา โอเคฮะเราจะขุดอัญมณีให้หมดนะครับ ขุดไปทำไมฮะก็ สะสมครับผมเป็นคนชอบสะสมอัญมณีเหมือนกันนะฮะ เล่นเกม Terraria เนี่ยคือมัน item เยอะไงแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบสะสมพวกแบบอะไรสวยๆนะฮะแล้วแบบพวกอัญมณีเนี่ยมันก็สวยนะครับก็เลยแบบชอบสะสมไว้นะฮะมันไม่ได้ใช้งานแต่เราก็ชอบครับ นะครับมีแบบค่าบูสลาม100ตัวนะฮะมีให้รางวัลด้วยนะฮะไม่ใช่รางวัลเนี่ยเป็นแบบประกาศนะฮะคล้ายๆกับเกมฮอนก็เป็นแบบ แบบถ้าฆ่าและ แบบ15ตัวติดกันก็แบบ Immortal อะไรประมาณนั้นนะฮะ เป็นแบบสัญลักษณ์ว่าเราแบบฆ่าได้เยอะอะไรประมาณนั้นนะ Immortal นะฮะ Immortal แปลว่าอมตะนะฮะก็คือฆ่าโดยที่ไม่ตายเลย15ตัวนะฮะ ช่วงนี้ก็เล่นเกมฮอนนะครับผม โอเคครับ ไป นะฮะสลามแดงก็นะฮะมาค่อยๆตอดอยู่เรื่อยเลยนะฮะ โอเคครับ อันนี้จำไม่ได้ว่าแร่อะไรนะไม่ใช่เพชรนะถ้าเพชรมันจะเป็นสีฟ้าแต่ถ้าสีน้ำเงินเนี่ยเป็น อะไรไม่รู้นะฮะ ก็ต้องมาขุดดูนะฮะ มันจะเป็นแร่ หกเหลี่ยมถ้าจะไม่ผิด เนี่ย sapphire นะฮะ sapphire ก็จะเป็น อะไรวะ จำคำแปลไม่ได้นะเนี่ย sapphire อันเนี้ยนะครับมี โทปัสนะครับแล้วก็ amethyst นะฮะมีอะไร มี ruby นะฮะอันนี้เป็นทับทิมนะฮะจำได้แค่นี้แหละแล้วก็จะมีมรกตอีกเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะก็คือ emerald นั่นเองนะมีใน Minecraft ด้วยนะครับ ไปแล้วนะฮะจังหวะนี้ไปแล้วจ้าโอ้โจโอ้สูงเหลือเกิน มีเงินอยู่ด้วยนะตรงนี้ก็ขุดเลยนะครับ โอเคฮะวันนี้ก็มาขุดแร่ชิวๆนะฮะกันไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคฮะ คาเฮเคฮะคาเฮคาเฮเคฮะ นะครับไปทางไหนดีขวาร้ายซ้ายดี ฮึบอุ้ยไม่ได้แดกนะฮะเมื่อกี้มีธนูด้วย นะครับ โอเคฮะก็จะ ตรงนี้เป็น หุยโอ้โห ไม่พลาดนะฮะตรงนี้เป็นไบโอมไอ้นั่นนะครับไบโอมเรียกว่าอุ้ย โดนระเบิด <laughs> โดนกับดักฮะตรงนี้มีอัญมณีด้วยฮะโอ้โหครับ <laughs> โดนกับดักตายนะฮะ เก็บตังค์ไว้ก่อน มีตังค์เท่าไหร่วะเนี่ย ตังค์ไม่เยอะนะฮะ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โอ้ โดนระเบิด บูมเลยนะครับ ตรงนี้เห็นไหม เป็นรูโบเลยฮะ <laughs> เนี่ยฮะ เห็นไหมสีหลายๆสีเนี่ย มันจะเป็นอัญมณีนะฮะ ซึ่งมันน่าไปมาก แม่ไม่น่าตายก่อนเลยครับ ใครมันจะไปรู้ว่ามีระเบิดวะ ใครมันวางไว้อย่าให้กูรู้นะเว้ย นะครับ ผมว่าไอ้นี่แน่เลยฮะ ไอ้ที่เป็นคนเมืองเขาเนี่ย ผมว่าไอ้นี่แน่เลยที่มันไป เพราะว่ามันขายระเบิดนะฮะ เห็นไหม เนี่ย มึงแน่ๆเลยที่ไปวางระเบิดกู เดี๋ยวจับฟาดเลยนะ คุณพยาบาลครับ รักษาผมหน่อย เอา ลืมไปว่าเก็บตังค์ไปแล้ว ขอโทษครับคุณพยาบาลครับ เอาตังค์มาแล้วฮะ อ้าว ตังค์ไม่พออีก คุณพยาบาลจะรักษาอะไรแพงอะไรขนาดนั้น นะฮะ ตังค์ไม่มีเข้าใจป่ะ เข้าใจคนจนป่ะพยาบาลนี่ โอเคนะฮะ ก็ โอเคสำหรับ part นี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะ คือก็ยังไม่ได้จริงจังอะไรมากมายนะ part นี้ แล้วก็มานั่งเล่นนั่งคุยกันไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ได้ของมาพอสมควรเลยนะครับ พวกลงพวกแร่ต่างๆนะครับ ก็ สนุกนะ part นี้ <laughs> คนเล่นเนี่ยสนุกแต่คนดูไม่รู้สนุกหรือเปล่านะครับ ถ้ามีคอมเมนต์อะไรแนะนำก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ โอเคนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวและขอใจนะครับ ลาไปก่อน นะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนะฮะทำวิดีโอต่อไป นะครับ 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 เดี๋ยวขอเผาแรกก่อนนะจ๊ะ อันนี้คือ silver นะฮะ ได้มาพอสมควรเลย silver แล้วก็ได้ go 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 นะฮะ <laughs> เป็นเคาน์เตอร์เลยนะฮะ โอเค ก็ได้มาประมาณเท่านี้ นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ โอเคครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าอยากทำอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยจะรู้ว่า จะทำอะไรกันดีนะฮะ นั่นแหละฮะ บ๊ายบายครับ แย่